ยาพิษเป็นวิธีของพวกชั้นต่ำ ข้าไม่ทำหรอก ถ้านายหญิงเห็นถุงผ้าต้องตกใจเป็นแน่ ข้าอยากรู้จริงๆว่าใบหน้าที่เย็นชาของนางจะมีสีหน้ายังไง ฝ่าบาทนี่เป็นถุงผ้าที่ข้าเย็บให้ท่านเองกับมือ ฮะ ข้าจะใส่ให้นะ กำแน่น ถุงผ้าของเขาสวยกว่าแล้วยังไง เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นของข้าคนเดียว นายหญิงนี่คือถุงผ้าที่ข้าเย็บเอง เอ๊ะ นี่ เจ้า หืม อ่ะ ถุงผ้านี่น่าเกลียดมาก ต้องถุงผ้าสวยๆของข้าถึงจะคู่ควรกับฝ่าบาท ฝีมือของสนมเจียงแย่มาก เจยังกล้าหยิบออกมาให้อับอายอีกหรือ ฝ่าบาทไม่ใช้ของน่าเกลียดน่าเกลียดของเจ้าหรอก ใครบอกว่าข้าไม่ใช้ เอ๊ะ ข้าจะเลือกเองว่าจะใช้ของของใคร คนอื่นมิต้องยุ่ง ยื่นมือ อืม ฝ่าบาท จับ ฮ่าฮ่าฮ่า แม้แต่ฝ่าบาทก็ไม่เลือกเจ้า เจียงหลี่ผู้ชายที่ดีมีแค่หน้าตาอย่างเจ้าควรรู้ไว้ว่าตัวเองอยู่ในฐานะอะไร อย่าคิดว่าปฏิบัติฝ่าบาทแค่ไม่กี่วันเจ้าก็จะกลายเป็นของนายท่านของจวนอ๋องหลิงอยากได้สิ่งที่เกินตัว ที่แท้ในใจของนางข้าก็เป็นแค่สนมต้อยต่ำ หดหู่ ดึง ฝ่าบาททำไมโยน หงส์ที่เจ้าปักถุงผ้ามีเพียงจักรพรรดิที่ใช้ได้ อะ แย่แล้ว มัวแต่คิดถึงฝ่าบาทจนเผลอ อีกอย่างข้าจะใช้เพียงของของคนใกล้ชิดเท่านั้น ถุงผ้าไม่เลว ใส่ให้ข้าสิ แต่แต่ฝีมือของข้าไม่ดี ถุงผ้าแบบนี้ หากใส่ติดตัวเกรงว่าจะทำให้ฝ่าบาทอับอาย เร็วสิ เออครับ เสร็จแล้ว อืม ไปกันเถอะ ครับ ฝ่าฝ่าบาท นี่ข้าใส่ผิดไว้ในถุงผ้า ตามคำสั่งของฮ่องเต้แล้ว แต่นางกลับไม่ติดกับ อองหลิง ครั้งนี้ถือว่าเจ้าโชคดี ฝากไว้ก่อนเถอะ นอกจวนอ๋องหลิง ไม่มีความสุขแบบนี้มานานแล้ว หากได้ หากได้ไปจากจวนอ๋องหลิงและหลีกหนีจากยุทธภพที่มีแต่การเข่นฆ่าได้ก็คงดี อยู่กับคนที่รักไปชั่วชีวิตที่ตอบเรียบง่ายด้วยกัน ไม่เคยเห็นหมอนี่ผ่อนคลายแบบนี้มาก่อน การไปจากจวนอ๋องจะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นงั้นเหรอ เจียงหลี่ เออหือหมอนี่คิดแต่อยากจะไปจากจวนอ๋อง ข้าก็จะตามใจเขา หากเจ้าไม่อยากอยู่ในจวนของข้าสามารถออกไปได้นะ ข้าจะไม่ห้ามเจ้าแน่นอน หืมสะบัด ถุงผ้าของข้าล่ะ นายท่าน ถุงผ้าอยู่ที่วายร้าย ฝีมือเย็บปักของข้าแย่มาก ไม่คู่ควรจะอยู่บนตัวของนายหญิง ท่านใช้ถุงผ้าของคนอื่นเถอะ นายท่าน แย่แล้วความรู้สึกดีของวายร้ายลดลงสามสิบแล้ว ตอนนี้เหลือแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ วันก่อนยังมีแค่ห้าแต้มไม่ใช่เหรอ หมอนี่รู้สึกดีกับข้าสูงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่ได้สนใจประเด็นหลัก อ่ะ ช่วงนี้พวกท่านเพิ่งสานความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งด้วยกันมาถึงหกสิบ ถือว่าสูงเหรอ เออ หมู หัวร้อนจริงๆ นายท่าน ทำไมท่านถึงพูดแบบนี้กับวายร้าย โอกาสเพิ่มความรู้สึกดีแท้ๆ ถูกคำพูดของท่านทำพังหมด หมอนั่นโกรธอะไร ข้าอยากเป็นอิสระ ข้าก็จะให้แล้วไง ทำไมเขาไม่มีความสุข ข้าไม่เข้าใจ เออ ข้าเองก็ไม่รู้ว่าควรอธิบายยังไง แต่ถ้าข้าเป็นวายร้ายต้องไม่อยากเห็นนายท่านอีกแน่นอน และในคืนวันนั้น เป็นยังไงบ้างท่านอ๋องหลิง วายร้ายหลงเสน่ห์นายท่านเข้าให้แล้ว ดื่มชา กระโดดลงมา หืม ข้าไม่ได้มาดื่มชา แล้วเขามาทำไมล่ะเนี่ย เฮ้ย อองหลิง เจ้าชอบสร้างกวนลูอานหรือไม่ ไม่ชอบเด็ดขาด แล้วเจ้ามีความ เจ้ามีคนที่ชอบหรือไม่ ไม่มี ทำไมเจ้าถึงอยากรู้เรื่องพวกนี้ เพราะ เพราะเจ้าช่วยข้าไว้ ตามกฎของยุทธภพแล้ว ข้าควรมอบกายถวายตัวเพื่อรับใช้เจ้า มอบ มอบกายรับใช้ข้า ยุทธภพของมนุษย์มีกฎแบบนี้ด้วยอย่างนั้นหรือ คงงั้นละมั้ง อองหลิงจริงๆแล้วข้าคือสายลับที่หวงฟู่เว่ยส่งมา ในยุทธภพแห่งนี้ปีศาจนักฆ่าเป็นมืออาชีพอิสระ ข้าจึงต้องอยู่กับนางด้วยตัวตนนี้ ปากแข็งแต่ใจอ่อน ใช่ ใช้สิทธิ์ของการที่ข้ากับนางมีความสัมพันธ์แนบชิดกัน เพื่ออยู่ด้วยกันเหมาะสมมากพอแล้ว ไม่ต้องการอะฮะ คนช่วยอย่างเจ้ามีสิทธิปฏิเสธ ทำไม เพราะ เพราะว่า เออนางต้องยังไม่ลืมเรื่องคืนนั้นแน่ แต่ตอนนี้นี่กลับปฏิเสธข้า ในเมื่อเจ้าแสร้งทำเป็นจำไม่ได้ งั้นข้าก็ช่วยรื้อฟื้นความทรงจำให้เจ้าเอง หืม จำเรื่องอะไร ว้าว จุเจ้าหมู เออ ข้าถูกจูบละ ถูกต้องวายร้ายสุดยอดไปเลย จูบแย่มาก เออนายท่าน ตอนนี้ไม่ใช่เวลาสนใจเรื่องพวกนี้ รีบทำตามใจวายร้ายเถอะ ไม่แน่ความรู้สึกอาจจะดี เอ่อ เพิ่มขึ้นก็ได้ ก็ได้ ข้าตกลง จริงเหรอ งั้นเรามาตั้งเงื่อนไขกัน เรามาตั้งกฎสามข้อกัน กฎสามข้อ ข้อแรก จากนี้ต่อไปห้ามใกล้ชิดกับสนมสนิทสนมกับชายอื่นอีก ได้ ข้อสอง ข้าต้อง เอ่อ ท่านต้องยกเลิกการอภิเษกระหว่างท่านกับหลู่อัน ได้ ข้อสาม ท่าน เอ่อ ท่านห้ามไล่สนมของท่าน สนมคนเดียวของอองหลิง หากนางเกิดขับไล่สนมไปเพราะข้า เช่นนั้นต่อไปตอนกลางวันข้าก็ไม่สามารถพบนางได้อีก ก็ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำไม่ได้ งั้นก็รับปากเจ้านี่ไว้ก่อนก็แล้วกัน ในเมื่อท่านรับปากแล้ว งั้น เรารีบเข้านอนกันเถอะ เจิดจ้า เจ้าหมูที่เจ้าพูดเมื่อกี้ความหมายเดียวกันกับที่ข้าคิดใช่หรือไม่ เออ ท่านอย่าถามข้าเลยนายท่าน ข้าก็แค่หมูโง่ไร้เดียงสาตัวหนึ่ง พวกท่านทำของพวกท่านต่อไป ไม่ต้องสนใจข้า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นข้าก็ไม่เกรงใจแล้วนะ ถวายตัวให้ข้า เจ้ายอมปฏิบัติข้า ในเมื่อเจ้าตัดสินใจถวายตัวให้ข้าปฏิบัติภรรยามีอะไรไม่สมควร ยิ่งไปกว่านั้นคืนนั้นพวกเราก็ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว น่ารักจังเลย ไม่นะ อืม อืม ท่านอ๋อง เจ้าจูบ อ่า เจ้าชอบจูบของข้าไหม ไม่ ชอบสิ เจ้านี่ปากไม่ตรงกับใจอีกแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็ขอจะทำในสิ่งที่เจ้าชอบ ชอบไหม ไม่ ไม่ชอบ ชอบ แต่ข้าชอบจูบมากกว่า นี่ช่างน่ารำคาญจริงๆ พูดออกมาตรงๆไม่ได้หรือยังไง ตรงนั้นทรมานจัง ทรมาน ข้าเข้าใจแล้ว นายหญิง ไม่สิท่านอ๋อง ท่านอย่า เฮ้ย หากเจ้ายังอดกลั้น มันจะไม่ดีต่อร่างกายของเจ้าเองนะ ทำไมถึงพูดเรื่องแบบนี้ออกมาได้อย่างหน้าตาเฉยล่ะเนี่ย ความคิดของเจ้านี่ช่างเข้าใจยากเสียจริง อ่า ข้าควรทำยังไงต่อล่ะเนี่ย ช้าก่อนท่านอ๋อง ท่านอ๋องท่านเคยช่วยใครแบบนี้มาก่อนหรือไม่ ทำไมทุกมิติเจ้านี่ต้องถามแต่คำถามนี้นะ ไม่อะ อย่างน้อยก็มิ อย่างน้อยมิติก็ไม่เคย อืม ข้ารู้ว่านางไม่ใช่คนเสเพแบบนั้น เจ้านี่ช่างปลอบง่ายเสียเออ ท่านอ๋องรับปากข้าได้ไหมว่าจะทำแบบนี้กับข้าเพียงผู้เดียว ท่านอ๋องรับปากข้าสิว่าต่อไปจะมีข้าเพียงผู้เดียว ข้อตกลงสามข้อนี้ตอนนี้กลายเป็นสี่ข้อแล้ว ฮะ ท่าน ท่านอ๋อง งัก ท่านอ๋องทำเช่นนี้กับชายอื่นจะถือว่าเป็นการผิดข้อตกลงข้อแรก ท่านอ๋องจะรับปากข้าได้หรือไม่ หืม ได้ ชีวิตนี้มีเจ้าเพียงผู้เดียว ท่านอ๋อง อืม ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการที่ได้อยู่กับคนที่ชอบจะรู้สึกหอมหวานได้ถึงขนาดนี้ พอคิดว่าตอนกลางวันไม่สามารถอยู่ข้างกายนางเช่นนี้ได้ ก็ทำให้ข้ารู้สึกหดหู่ หากถอดหน้ากากเปิดเผยใบหน้าให้นางเห็นจะดีแค่ไหน อืม ว่างเปล่า ยินดีกับนายท่านด้วยที่ครองใจวายร้ายได้แล้ว ค่าความรู้สึกของวายร้ายเพิ่มขึ้นถึงเก้าสิบแล้วขอรับ ยินดีด้วยขอรับ หืม เจ้าหมู ทำไมหมอนั่นหนีไปอีกแล้ว ไหนบอกว่าเป็นสามีภรรยาคนเดียวเท่ากับร้อยวันไง โอ้ยนายท่าน แต่ยังไงค่าความรู้สึกดีของวายร้ายก็เพิ่มขึ้นนะขอรับ ตอนนี้ท่านสามารถได้ยินความคิดของคนทั้งโลกได้แล้ว เพียงแต่เงื่อนไขการใช้วิชาอ่านใจจะต้องให้วายร้ายอยู่ข้างกายนายท่านด้วย โอ้ย ช่างยุ่งยากซะจริง เออ ตอนนี้หมอนั่นอยู่ที่ไหน อยู่ด้านนอกขอรับ คารวะนายหญิง อืม มาทำความเคารพข้าแต่เช้าโดยท่ามันนี่จะยอม ศิโรราบให้แก่ข้าแล้วสินะ ทำไมถึงไม่พักผ่อนต่ออีกหน่อย นายหญิง เออ หืม หลบอย่างรวดเร็ว เก็บลืมไปว่าคนที่นอนกับนางเมื่อคืนไม่ใช่สนมเจียงแต่เป็นมือสังหารปีศาจ ข้าจะมีพิรุธไม่ได้ ทำตัวให้เป็นปกติ เมื่อคืนข้าเข้านอนไว เช่นนี้ไม่มีเรื่องอันใดเลยมาทำความเคารพนายหญิงไม่ทราบว่าเมื่อคืนท่านหลับสบายดีหรือไม่ อืม หมอนี่ฉันแสดงเสียจริง ก็ได้ เอาตามที่เจ้าสบายใจ เจ้าก็ช่างใส่ใจยิ่งนัก แต่เมื่อคืนข้าแทบจะไม่ได้นอนเลยล่ะ ถูกแมวจรจัดตัวหนึ่งก่อกวนทั้งคืน อี ฮะ อยู่กับนางเมื่อคืนข้าไม่ใช่หรือไง ไม่นึกเลยว่านางคิดว่ามักข้าเป็นแมวอ่ะ อืม เอ๊ะ อุ๊ย อ่านใหม่ได้ไหมอ่ะ กลัวคนไม่เข้าใจในสิ่งที่เราอ่านเลย แย่แล้วเมื่อคืนข้าเร่าร้อนเกินไป ก็เลยทิ้งสัญลักษณ์การเป็นเจ้าของเอาไว้บนร่างกายของนาง ใจเต้นเร็วจังไม่ได้ หากเป็นเช่นนี้ต่อไปนางจะต้องจับได้แน่ๆ นายหญิงหากไม่มีเรื่องอะไรแล้วข้าขอตัวลาก่อน เอ๊ะ เฮ้ย ผู้ชายคนนี้เดาใจไม่ถูกเลยจริงๆ ติ้ง ระบบ ระบบแจ้งเตือนนายท่านจะได้รับข้อมูล เอ่อ รวบรวม สมรู้ร่วมคิดระหว่างหวงฟู่เว่ยกับแคว้นเฟิ่งหลิน แคว้นเฟิ่งหลิน ข้าจำได้ว่าเป็นแคว้นเล็กๆที่มีพรมแดนติดกับแคว้นเย่หวง หวงฟู่เว่ยร่วมมือกับแคว้นเล็กๆนี้เพื่อจุด ประสงค์อะไรกันแน่ นายท่านช่วงนี้การกระทำของท่านเป็นที่กล่าวถึงอย่างมากทำให้หวงฟู่เว่ยเกิดความไม่พอใจ ความลับ นางคิดจะกำจัด กำจัดท่าน ด้วยไวแต่ก็หวาดกลัวทหารที่อยู่ในมือของท่าน นางจึงแสร้งเสนออาวุธให้แก่แคว้น เฟิ่งหลิน แต่สิ่ง ที่ส่งไปนั้นคืออาวุธที่ด้อยคุณภาพ เป็นเหตุให้แคว้นเฟิ่งหลินเกิดความโกรธแค้นและโจมตีแคว้นเย่หวง หากเราแพ้ก็จะเป็นไปตามที่นางปรารถนา แต่หากเราชนะ นางก็จะใส่ร้ายว่าท่านสมรู้ร่วมคิดกับศัตรู ข้อมูลนี้ที่นายท่านจะได้รับครั้งนี้คือจดหมายที่หวงฟู่เว่ยกับผู้นำแคว้นเฟิ่งหลินได้ติดต่อกัน หวงฟู่เว่ยเป็นถึงฮ่องเต้แห่งแคว้นกลับสมคบคิดกับแคว้นอื่น เข่นฆ่าราษฎร อืม เข่นฆ่าราชบริพาร คนอย่างนางไม่สมควรเป็นฮ่องเต้ ไปแคว้นเฟิ่งหลินชิง จดหมายกลับมา นายท่านไม่ต้องไปไกลถึงขนาดในเมืองหลวงนั้น ได้มีการส่งจดหมายมาพอดีขอรับ ที่ไหน เฮ้อ หอนางรมอันดับหนึ่งแห่งแคว้นเย่หวง หอเหลียนโห หอเหลียนโหใช่ไหม เจ้าหมูที่นี่นะเหรอ หอเหลียนโห น่าเบื่อ กลับไปดูเจ้าหมอนั่นที่บ้านยังจะดีกว่า อือนายท่าน ทนเอาหน่อยเถอะขอรับ ท่านจะทำภารกิจได้สำเร็จหากรับจดหมายจากชายหนุ่มรูปงามที่สุดของที่นี่ ชายรูปงาม เชิญชายรูปงามคนใหม่ของหอเรา เฟิ่งเหลียน คุณชายเฟิ่งเหลียน ว้าว ฝึก คนงาม สมกับเป็นชายรูปงาม คนงาม เฟิ่งเหลียนคารวะทุกท่าน เจ้าบอกว่าตัวเขามีสิ่งที่เราต้องการอย่างนั้นหรือ ใช่ใช่แล้วขอรับ เออ เออ สมกับเป็นนายท่าน เห็นของสวยงามเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ในโลกของหลินชิงฉวน คืนนี้นายท่านต้องซื้อตั๋วเขาเพื่อค้นหาจดหมายจากตัวของเขา หีนี่มันผิดกฎหมายค้าประเวณีเจ้าจะให้ข้าทำเรื่องต่ำช้าอย่างนั้นเหรอ นายท่านเพื่อปฏิบัติภารกิจท่านก็เสียสละชื่อเสียงของท่านหน่อยเถอะ หากท่านไม่ยอมจ่ายเขาก็จะถูกคนอื่นซื้อตัวไปนะขอรับ ข้ายินดีจ่ายให้ห้าร้อยตำลึงเพื่ออยู่กับคุณชายเฟิ่งเหลียนคืนนี้ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน มีใครจ่ายมากกว่านี้อีกไหม หากไม่มี คืนนี้เฟิ่งเหลียนจะรับใช้แม่นางที่จ่ายห้าพันตำลึงเท่านั้น หนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นฮะหนึ่งหมื่นตำลึง คืนนี้ คนพวกนี้ต้องเป็นของข้า ได้ยินดีกับแม่นางด้วย คืนนี้เฟิ่งเหลียนจะเป็นของท่าน จดหมายถูกซ่อนอยู่ที่ไหนนะ แม่นาง หลบหลีก เออ ท่านหลบข้าทำไม กลิ่นอะไรบนตัวเขาเหม็นจะตาย แค่ได้กลิ่นก็มึนหัวแล้ว เจ้าไปอาบน้ำให้สะอาด ได้ขอรับ ที่แท้ท่านก็ชอบแบบธรรมชาติ เย็นชา ฝึก ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ข้าไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยนะขอรับ อ่า ไม่มาอาบด้วยกันหรือขอรับ ไม่ละ แม่นาง เงียบซะ เจ้าอาบของเจ้าไปเถอะ จดหมายอยู่ที่ไหนนะเจ้าหมู อยู่ในเสื้อผ้าของเขาขอรับหืมถ้ารู้ว่าอยู่ในเสื้อผ้าของเขา เมื่อกี้ข้าจับเขาถอดเสื้อผ้า ก็ได้แล้ว เอ้ย ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ เออ เจอแล้ว เจ้าหมู เราไปกันเถอะ ขอรับ นายท่าน ตึก ฝึบ เจ้าหมอนี่มาที่นี่ได้ยังไง